วึงเอ้ยเอ้ยวึง สาววึงบ้านโนนมาว่อหนีแม่หนีพ่อหนีป้าหนีลุง ไปหาเหตุการณ์เหตุงานล้างถ้วยล้างจานอยู่ที่เมืองกรุง กลับบ้านเว้าลาวบ่เป็น ผู้บ่าวเห็นใส่เกิบส้นสูง ทำท่าคือคนในกรุงเดินโยพุงโยกไปสายมา
ห่วย สาววึงแม่นบ่นั่นน่ะ
ห่วยแม่นแล้วแม่นแล้ว
คักโพด สาววึงแม่นบ่นั่นน่ะ มาแต่กรุงเทพแต่เหิงปาดโธมาผู้ดีกว่าเก่าแต่น่าวึง
อย่ามาเรียกเขาอึ่งนะเดี๋ยวตบชักเลยเขาชื่อติ๋มรู้ไหม
โอ้ย แกอย่าสิเป็นหายหลายวึงเอ้ยปาดโธจังแม่นทำทาลืมบ้านเนาะไปอยู่กรุงเทพบ่ทันพ่อปีกลับมาบ้านทำทาเว้าลาวบ่ได้
นี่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 อย่ามาพูดพื้นเขานะเขาไปอยู่ไทยดอนรู้ไหม
ได้โดนได้โดน
สาววึงจังแม่นเป็นหายลืมหอดอายลืมทุ่งลืมนาหอดเฮือนก็ยังเว้าไทย จักจังใดอีสาวบ้านป่า ชื่อติ๋มแต่มือเฮืองนอหอดเฮือนพ่อก็ยังวางท่า ลืมฮอดไอ้หนุ่มบ้านนา มาเฮามาไปเฮือนสาววึง
โธ่เป็นจังไดเวิงไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยคือสิได้เงินได้ทองมาหลายนอ
พูดอะไรก็แหมฟังไม่รู้เรื่องเลย
วึงเอ้ย พวกอ้ายพวกชายเขามาเล่นนำ